สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบหก วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบหก ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงและเผยแพร่ผลงานและผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวงตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงท่วงทำนองแห่งพระมหากรุณาธิคุณประกอบวิดีทัศน์ชุด The Royal Project Farm to City น้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร แล้วทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบหก และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชุดน้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานครประกอบด้วยนิทรรศการท้าสืบสารงานพ่อจากภูผาสู่มหานครแสดงจุดเริ่มต้นโครงการหลวงในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านโครงการหลวงที่เริ่มต้นจากดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นที่สูงลดการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูผืนป่า แนวพระราชดำริดังกล่าวขยายผลสู่ภูมิภาคต่างๆของประเทศและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติว่าเป็นต้นแบบการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทรงสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงก่อเกิดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริสถาบันการเรียนรู้และสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง นิทรรศการเอเดลไวส์ดอกไม้แห่งพระเมตตานำพาสู่งานวิจัยซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานต้นเอเดลไวส์แก่มูลนิธิโครงการหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อนำไปศึกษาวิจัยขยายพันธุ์ทดลองปลูกที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ปัจจุบันขยายพันธุ์และปลูกได้สำเร็จออกดอกตลอดปีเกิดเป็นนวัตวิจัยต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง และนิทรรศการศิลปาชีพพื้นที่สูงสืบสานใต้ร่มพระบารมีแสดงพระราชดำรัสและเหตุการณ์สำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานผ้าทอภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นถิ่นบนดอยสูงที่ได้รับการส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืน ทอดพระเนตรร้านจำหน่ายสินค้าจากหน่วยงานในพระราชดำริอาทิมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยใช้สีย้อมจากธรรมชาติเช่นผ้าไหมพิมพ์ลายพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์งานเซรามิกและงานจักสานเสื้อคอกลมพึ่งพาของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยที่ผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกผสมผ้าฝ้าย กาแฟพันโรบัสต้าผลผลิตชุมชนบ้านสารวะและบ้านไล่โวจังหวัดกาญจนบุรีในโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาร่วมกับมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์สร้างรายได้ให้กับชุมชน ผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์และสินค้าชุมชนจากร้านภูฟ้าผลิตภัณฑ์อาหารของบริษัทดอยคำจำกัดมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้ต้องขัง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืนทอดพระเนตรต้นกาแฟในพื้นที่โครงการหลวงก่อเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาวิจัยและพัฒนากาแฟโครงการหลวงจนนำมาสู่ผลสำเร็จของการส่งเสริมกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่โครงการหลวงและทั่วพื้นที่ภาคเหนือ การจำหน่ายสินค้าของมูลนิธิโครงการหลวงกว่า สามพัน รายการรวมถึงกิจกรรมสาธิตทำอาหารการแสดงดนตรีและการเสวนาซึ่งงานโครงการหลวง ห้าสิบหก จะจัดจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระพรหมเวทีสุเทพภูษธรรมโม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระปฐมเจดีย์ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานเพลิงศพพระพรหมเวทีสุเทพปุสธรรมโมอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้าและเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระพรหมเวทีมีนามเดิมว่าสุเทพบุตรสบกเกิดเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่อุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่ที่วัดปราโมทจังหวัดสมุทรสงครามและไปจำพรรษาที่วัดปราสาททองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเวลาสี่พรรษาสอบได้นักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทและได้ศึกษาพระอภิธรรมจนสอบได้ถึงชั้นอภิธรรมกติกโทในปี สองพันห้าร้อยแปด ได้ย้ายไปศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีที่วัดพระปฐมเจดีย์จบนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมเก้าประโยคและสำเร็จการศึกษาพระพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระปฐมเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเจ้าคณะภาคสิบห้าและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้า พระพรหมเวทีเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่บำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนับสนุนและช่วยเหลือการกุศลต่างๆแก่วัดวาอารามส่วนราชการและสถาบันการศึกษาตลอดจนผู้ประสบทุกภัยต่างๆเสมอมา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพปริยัติมุนีพุทธมหาเจดีย์วรกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสี พระพรหมเวทีมรณภาพเนื่องจากภาวะพิษเหตุติดเชื้อเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบสาม ปี พรรษา หกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลและราษฎรที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา แปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอัมพลนนทภาสิบเอกต้านศรีใสและพลทหารสรวิทย์การสวัสดิ์กำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจเอกวิทยาสุขศรีร้อยโทภัสวัฒน์หงสาจ่าสิบเอกชัยธวัฒน์วงคำจันทร์จ่าสิบเอกไพศาลคำสนามสิบเอกสุริยาบุตรวงศ์สิบเอกอรรถพลศรีบัวเทพสิบเอกสมชายอุสาดีสิบโทธนาทิพย์อินทเกตพลทหารทวีชัยโง้นหงพลทหารกันตพงศ์ตุลันแก้วพลทหารชิราวุธบุเงินพลทหารสิทธิศักดิ์มาลุนพลทหารณัฐพลพดุงกิจอาสาสมัครทหารพรานอลังการพันนารีอาสาสมัครทหารพรานยศพัฒน์ถึงคำภูอาสาสมัครทหารพรานเกริกฤทธิ์การจนชาติและอาสาสมัครทหารพรานจักรชัยแสนทวีสุขกำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
คอลัมน์ภูมิต้านภัยวันนี้ค่ะ จากกรณีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเช้าในวงการสงฆ์หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะคะ คือที่ประชุมมสเห็นชอบแก้กฎมหาเถรสมาคมค่ะ กรณีพระสงฆ์ทำผิดพระธรรมวินัย โดยย้ำนะคะอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยเป็นของคณะสงฆ์และเปิดทางการประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานอื่นได้ เช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ